ลองนึกภาพว่าชีวิตทั้งหมดของเราคือการจำลองของคอมพิวเตอร์ดูสิ ใช่แบบเดียวกับในหนังไซไฟ สิ่งที่เรารู้สึกเมื่อสัมผัสวัตถุ คือการตอบสนองของเซลล์ประสาทในสมอง กลิ่น การมองเห็น และความรู้สึกอื่นๆ แม้แต่อารมณ์ ก็เป็นผลมาจากการคำนวณนับพันล้านครั้งของคอมพิวเตอร์ขนาดมหึมา สิ่งที่น่าตะลึงและน่ากลัวที่สุดก็คือ ทฤษฎีนี้มีเหตุผล วิดีโอเกมเกมแรกของโลกถูกสร้างขึ้นในปี 1952 นั่นคือเกม OX และในปี 1958 ก็มีการเปิดตัวเกมเทนนิสสำหรับ 2 คน มันมีเพียง 2 เส้นและ 1 จุด ซึ่งใช้แทนลูกเทนนิส ทั้งสองเกมนั้นเรียบง่ายกว่าเครื่องคิดเลขอิเล็กทรอนิกส์เสียอีก แต่ผู้คนต่างก็รู้สึกทึ่ง ตอนนี้ 62 ปีต่อมา มีโลกมากมายในวิดีโอเกมสมัยใหม่ โลกที่มีตัวละครจากปัญญาประดิษฐ์ ตัวละครเหล่านี้โต้ตอบซึ่งกันและกัน และกับผู้เล่นได้ กราฟิกในเกมมีความสมจริงมากขึ้นทุกปี แว่นตาเสมือนจริงช่วยให้คุณกระโดดเข้าสู่โลกใหม่ได้ หากผู้คนจากปี 1958 ได้ยินเรื่องนี้ พวกเขาคงคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝัน ลองนึกดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีก 50 ปีข้างหน้า กราฟิกในเกมอาจจะเหมือนกับความเป็นจริง และตัวละครจะมีพฤติกรรมเหมือนคนจริง ๆ พวกมันจะทำสิ่งต่างๆ มากมายให้คุณดูได้เหมือนภาพยนตร์ พลังของคอมพิวเตอร์จะเพิ่มขึ้นหลายล้านเท่า พวกมันจะสร้างการทำงานของสมองได้ ภายในตัวละครที่ถูกสร้างขึ้น บอททั้งหมดจะรู้สึกถึงชีวิตอย่างสมบูรณ์ และไม่รู้ตัวว่ามันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการจำลองคอมพิวเตอร์อันกว้างใหญ่ และทำหน้าที่ให้ความบันเทิงแก่ผู้เล่น เมื่อมนุษยชาติสร้างโลกเสมือนจริงขึ้นมา และสังเกตตัวละครที่อยู่ข้างในนั้นคำถามก็เกิดขึ้น ตอนนี้เราเองก็เป็นการจำลองของคนอื่นด้วยหรือเปล่า ทฤษฎีการจำลองได้รับการสนับสนุนในซิลิคอนแวลลีย์และคนรวยจำนวนมากลงทุนในการวิจัยหัวข้อนี้ ผู้คนเริ่มเชื่อทฤษฎีนี้มากขึ้น เมื่อนักวิทยาศาสตร์ค้นพบโลกควอนตัม ซึ่งก็คือจักรวาลของวัตถุขนาดเล็กจิ๋ว ลองนึกภาพว่าเราวางเม็ดทรายไว้ใต้กล้องจุลทรรศน์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ในตอนแรกคุณจะมองเห็นรูปร่างของเม็ดทรายทั้งหมดได้อย่างชัดเจน ราวกับว่ามันเป็นหินก้อนใหญ่ จากนั้นคุณจะมองลึกเข้าไปมากยิ่งขึ้น และเห็นโครงสร้างของเม็ดทราย ซึ่งเป็นรายละเอียดที่เล็กที่สุด แต่เมื่อเทียบกับเม็ดทราย มันก็ดูเหมือนตึกระฟ้า คุณยิ่งมองลึกลงไป และเห็นโครงสร้างโมเลกุลของมัน หากคุณซูมเข้าไปจนสูงสุด ความชัดเจนของสิ่งที่คุณจะเห็นก็จะพร่ามัว นอกจากนี้คุณยังพบว่าภาพนั้นประกอบด้วยเม็ดเล็ก ๆ ที่ชวนให้นึกถึงพิกเซล เหมือนกับการดูทีวี 4K แต่คุณจะเห็นจุดเล็ก ๆ ได้ หากอยู่ใกล้หน้าจอมากพอ วัตถุทางกายภาพทั้งหมดประกอบด้วยโมเลกุล และโมเลกุลเกิดจากอะตอม มีนิวเคลียสอยู่ภายในอะตอม และนิวเคลียสมีโปรตอนและนิวตรอนบินอยู่ อนุภาคที่โง่มากๆ เรียกว่าโมรอน ไม่ไม่อันนี้ผมแต่งขึ้นมาเอง แต่พวกมันอยู่ห่างกันมาก จนพื้นที่ทั้งหมดของอะตอมนั้นว่างเปล่า ถ้าคุณขยายนิวเคลียสของอะตอมให้มีขนาดเท่ากับสนามฟุตบอล อนุภาคที่บินอยู่รอบๆ จะอยู่ห่างจากแกนกลางหลายกิโลเมตร พูดอีกนัยหนึ่งก็คือ พื้นที่ทางกายภาพเกือบทั้งหมดประกอบด้วยความว่างเปล่า ราวกับว่าเป็นโฮโลแกรม แต่การทดลองที่น่าทึ่งและสวยงามที่สุดที่ทำให้ผู้คนสงสัยในความจริงของเราก็คือ การทดลองร่องผ่านคู่ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเล่นวิดีโอเกมที่มีโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล อาจเป็นเมืองใหญ่เมืองเดียวหรือทั้งโลกก็ได้ ในโลกนี้มีผู้คนมากมายที่เดิน ขับรถ มีนกบิน และสัตว์วิ่ง เกมนี้ต้องใช้พลังคอมพิวเตอร์จำนวนมาก เพื่อให้ดำเนินไปได้อย่างถูกต้อง และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของพลังนี้ เกมจะทำงานเพื่อให้คุณเห็นโลกที่พัฒนาแล้วทั้งหมด ก็ต่อเมื่อคุณมองมัน ตัวอย่างเช่น คุณขี่มอเตอร์ไซค์ในเกม คุณเห็นโลกที่เปิดกว้างอยู่ข้างหน้าคุณ แต่ข้างหลังคุณและในสถานที่ที่คุณไม่ได้จ้องมอง โลกก็ไม่ได้ถูกโหลดอย่างสมบูรณ์ หากคุณโหลดโลกทั้งหมดพร้อมกับรายละเอียดนับล้านพร้อมกัน ก็จะต้องใช้พลังงานจากคอมพิวเตอร์มากขึ้น ดังนั้นมันจึงถูกโหลดเฉพาะในสถานที่ที่คุณมอง นั่นเป็นวิธีที่เกมเพิ่มประสิทธิภาพ บางครั้งภาพจะไม่โหลดทันทีหลังจากที่คุณมองมัน ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณเลี้ยวอย่างรวดเร็ว และสังเกตว่าแผนที่ของเกมเบลอ แต่ในวินาทีต่อมามันก็กลับมาชัดเหมือนเดิม นั่นเป็นเพราะพลังคอมพิวเตอร์ที่อ่อนแอ หรือกลไกเกมที่ไม่ดี ข้อมูลจึงไม่มีเวลาโหลดพอ หรือเมื่อคุณเข้าใกล้อาคารขนาดใหญ่จากระยะไกล คุณจะเห็นโครงร่างของอาคารนั้นก่อน คุณจะเริ่มแยกแยะรายละเอียดได้มากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้เรานำไปสู่การทดลองร่องผ่านคู่ ลองนึกภาพหลอดที่ยิงลูกบอลเล็กๆ อนุภาคของแสง หรือโฟตอน มีกระดานดำอยู่ข้างหน้าคุณ คุณยิงโฟตอนเป็นจำนวนมาก และทิ้งร่องรอยไว้บนกระดาน ตอนนี้มาเพิ่มแผ่นที่มีร่องแนวตั้งบางๆ ตรงกลางไว้ระหว่างกระดานกับตัวคุณ คุณเริ่มยิงลูกบอล และบางลูกก็ผ่านช่องบนแผ่นไป อนุภาคที่กระทบกระดานดำผ่านร่องนี้ จะเหลือร่องรอยเป็นทางเรียบแนวตั้ง ตอนนี้ถึงตอนที่สนุกแล้ว เราทำร่องแนวตั้งอีกอันที่แผ่น ตอนนี้เมื่อคุณยิงโฟตอน มันก็ควรทำให้เกิดเส้นแนวตั้งสองเส้นบนกระดาน แต่กลับมีรางแนวตั้งปรากฏขึ้นมากมาย เมื่อโฟตอนผ่านแผ่นไป มันจะสูญเสียคุณสมบัติของอนุภาคไปอย่างน่าประหลาด และได้คุณสมบัติของคลื่นมาแทน และคลื่นเหล่านี้กระทบกับกระดาน และทำให้เกิดรูปแบบที่ผิดปกติ ซึ่งเป็นแถบแนวตั้งหลายเส้น ราวกับว่าโฟตอนผ่านร่อง10ร่อง แทนที่จะเป็นแค่2ร่อง บางทีเมื่อโฟตอนผ่านร่องแยก2ร่อง พวกมันก็ชนกัน บินไปคนละทิศทาง และสร้างรอยแนวตั้งมากมายบนกระดาน เพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ คุณจึงยิงทีละโฟตอน มันแปลก แต่ตอนนี้มีรอยคลื่นก่อตัวขึ้นบนกระดาน ดูเหมือนว่าอนุภาคจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน ก่อนที่จะผ่านร่องไป จากนั้นพวกมันก็ชนกัน แยกตัวอีกครั้ง และทิ้งรอยแนวตั้งไว้บนกระดาน เพื่อให้เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง คุณสังเกตโฟตอนอย่างรอบคอบ ก่อนที่พวกมันจะบินผ่านร่องไป คุณวางอุปกรณ์วัดไว้ใกล้กับแผ่น คุณจะเห็นว่าโฟตอนบินไปที่แผ่นได้ยังไง ผ่านไปและไม่มีคลื่นเลย เมื่อคุณมองโฟตอน พวกมันจะไม่กลายเป็นคลื่น แต่ถ้าคุณไม่ได้มอง โฟตอนเหล่านี้จะทิ้งร่องรอยของคลื่นไว้ โฟตอนทำตัวเหมือนคลื่น ในขณะที่เราไม่ได้มอง เหมือนกับแผนที่ในวิดีโอเกมที่ดูพร่ามัวและไม่ละเอียด แต่ทันทีที่คุณเหลือบไปมอง แผนที่ก็ชัดเจนขึ้นมา โฟตอนก็เหมือนกับแผนที่ที่เป็นไปอย่างมีเหตุผลมากขึ้น เมื่อคุณมองไปที่พวกมัน การสังเกตเปลี่ยนความจริงรอบตัวคุณ เช่นเดียวกับการสังเกตของผู้เล่นในเกม ที่ทำให้ภาพมีรายละเอียดมากขึ้น เช่นเดียวกับการจำลอง ไม่มีข้อพิสูจน์ 100% ว่าเราอาศัยอยู่ในแบบจำลอง เช่นเดียวกับที่ไม่มีข้อพิสูจน์ว่าเราอาศัยอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเช่นกัน ผู้คนรู้สึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขา และประสบกับความสุข ความโกรธ ความสงสาร ความเศร้า และสิ่งเหล่านี้เท่านั้นที่สำคัญ แม้ว่าเราจะอยู่ในโลกโฮโลแกรม ที่จำลองความเป็นจริงอย่างสมบูรณ์ แล้วจะทำไมล่ะ ความแตกต่างระหว่างการจำลองและความเป็นจริงนั้นแยกกันไม่ออก โอ้ ผมว่าผมหัวจะระเบิดแล้วอะ